จุงกะสวัสดีครับนะครับผมมาพบมาพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับผมบ่าวอีสานใต้ครับผมมื้อนี้เนาะครับผมไปหาเห็ดขมเนาะครับเห็ดขมกับเห็ดยูคาเนาะครับเห็ดยูคาขาวครับผมแม่นแล้วครับนี่ครับผมก็สิมาตั้งน้ำเนาะครับเป็นซองครับเพราะว่ามีเห็ดยูคาขาวเนาะครับกับเห็ดขม เห็ดยูคาขมแล้วครับผมก็สิใส่เกลือลงไปก่อนเนาะครับเพื่อล้างน้ำให้สะอาดครับผมเนาะครับอันนี้ผมก็สิมาล้างเห็ดยูคาขาวก่อนเนาะครับเพราะว่ามันหลายกว่าเห็ดขมเนาะครับนี่ก็สิได้ประมาณนี้แหละเนาะครับผมล้างให้สะอาดครับผมเนาะครับอันนี้ก็สิเป็นเห็ดยูคาขมครับผมมาครับเฮาสิมาแกงกันเลยครับผมเนาะครับแกงเห็ดขมเนาะครับอ่ะก่อนอื่นเนาะครับผมก็สิไปเก็บใบย่านางครับก่อไฟเนาะครับมาตั้งไฟไว้ครับผมนี่ครับผมเนาะครับก็เบิ่งผมไปก่อนเนาะครับผมกว่าสิตั้งไฟเสร็จเนาะครับครับผมก็สิมาหั่นข่าเนาะครับหั่นข่ากับหั่นใบยะนางครับผมมาตำเนาะครับเป็นเครื่องแกงครับผมเนาะครับตำให้ละเอียดครับผมผมสิใส่ข้าวข้าวสารเนาะครับข้าวสารเป็นข้าวเจ้าครับผมแม่นครับเอามาตำให้ละเอียดครับผมผมก็สิไปตั้งกระทะก่อนเนาะครับเพื่อต้มเห็ดขมไว้ครับผมนี่ครับผมก็สิมาตำเครื่องแกงเนาะครับให้ละเอียดครับผมเนาะครับบ่มีเครื่องปั่นเนาะครับผมก็เอาตำเอาครับผมครับจากนั้นเนาะครับก็ใส่เครื่องแกงตั้งหม้อใส่เครื่องแกงลงไปเลยครับผมรอให้น้ำเดือดเนาะครับอันนี้ก็เป็นผลกระสังเนาะครับเป็นผลกระสังครับหรือผลมะสังเนาะครับผมก็สิใส่กับแกงเนาะครับแกงเห็ดขมครับผมก็ควานเอาเม็ดมันเนาะครับไปใส่ครับผมแม่นแล้วนี่ครับผมเนาะครับเฮาก็สิมาปรุงเลยครับผมเนาะครับก็ใส่โอ้บ่แม่นครับใส่เนื้อไปก่อนครับผมสิแกงใส่ไก่เนาะครับ <laughs> แกงใส่เนื้อไก่ครับผมแม่นแล้วเนาะครับก็เบิ่งผมไปเรื่อยๆครับผมเนาะครับก็ขอโทษขออภัยเนาะครับกับเสียงพากย์ครับผมเนาะครับเพราะว่าผมเว้าบ่ถนัดปานใดครับผมเนาะครับได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมเนาะครับนี่ครับผมก็ใส่เห็ดลงไปเลยครับผมรอให้น้ำเดือดก่อนเนาะครับผมก็ใส่เห็ดยูคาขาวกับเห็ดยูคาขมเนาะครับอืม ครับก็ปรุงรสครับก็บ่มีหยังหลายครับก็มีผัก อิหยัง ก็มีผักโอ้ผมเอายอดผักบวกเนาะครับยอดมันครับผมมาใส่นำเนาะครับใส่ลูกโดดครับผมนี่ครับผมเป็นจั่งใดน่ากินบ่ครับ ก็ผมก็สิตักใส่ จานเนาะครับใส่ถ้วยครับผมเบิ่งครับสีสันครับผมน่ากิน มากเลยครับผม ก็สิใส่เนื้อไก่เนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดขม แล้วก็ลูกโดดครับเบิ่งครับ บอกได้เลยว่าแซ่บอีหลีครับผมเนาะครับฝีมือเจ้าของเนาะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณเนาะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับผมเนาะครับก็ สำหรับคลิปนี้เนาะครับก็บ่มีหยังหลายครับผมสิมาแกงเห็ดให้ เบิ่งเนาะครับ นี่ครับผมน่ากินบ่ครับ แล้วก็กลืนน้ำลายครับผมแซ่บอีหลีครับผม ก็ช่วงนี้ก็เห็ดออกหลายเนาะครับ นี่ครับผมก็ได้แล้วก็ผมก็ขอตัวเนาะครับไปทานข้าวก่อนครับผมสวัสดีครับ